เฮ้ยแกมี challenge อีหยังดีๆให้เฮ็ดบ่แกลองคิดดิมึงคิดดิ
ขาด้วยปืนพกอ่ะกินไก่ด้วยปืนพกอ่ะ
เฮ้ยไม่เอามันยากไปเอาที่มันดีกว่านี้ดิปืนพกมันยากไปสำหรับเราอะ
เอาที่เอาไหน หรือจะกินไก่ด้วยปืนเคาะ
ได้ปืนเคาะอะปืนซุ้มแบบยิงได้ทีละนัดอะบ่เอาซุ้มปืนรัวๆได้เอาแต่ซุ้มปืนยิงทีละซุ้ม
ปืนแบบยิงได้นัดเดียวอ่ะ
SKS อย่างจั่งซี้ประมาณเนี้ย
เออซุมมินิ M16 สิก็ได้
อ่าแล้วจะรออะไรล่ะครับ จัดสิครับ
จัดไป <laughs> กินไก่ด้วยปืนเคาะห้ามใส่ปืนรัวเลย นั้น นี่เราจะมากินไก่ด้วยปืนพกปืนเคาะนะครับน้องๆ
<laughs> แกบางทีกูเห็นหน้ามึงกูก็ขำเลย <laughs> เบิ่งหน้ามึงดิ <laughs> หน้ามึงก็ขำแต่ว่า
โดยไอ้หน้า
เบิ่งหน้ากูกับหน้ามึงดิ เฮ้ยจะได้กินไก่บ่น้อเนาะ ไอ้ไอ้เหี้ยเบิ่งหน้ามึงดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูขำหน้ามึงว่ะ <laughs> เออ
เต้นยั่วไปนิดนึงเต้นยั่วนิดนึง
นี่กูก็มีกูก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวเขาขาได้เขาเต้นท่านี่เลยขาได้เต้นยั่วท่านี่เลย ยืด
โอเคได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตื่นท่าผิดนี่
สัตว์
เจ๊ะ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 เยี่ยวเยี่ยว
เหี้ย
ลงได้ดีวะเฮา
ลงไหนได้เบิดอะ ปืนรั้วบ่เอาปืนเคาะอย่างเดียว
เวลาเฮาฮอดพื้นน่ะเฮาห้ามเอาปืนอื่นยิงนะนอกจากเฮาสิได้ปืนซุมปืนเคาะอย่างเดียวต้องเอาปืนเคาะอย่างเดียวที่ยิงอ่ะ
ได้ได้ได้เสมอได้เสมอ
ห้ามเอาปืนอื่นยิงคันได้ก็ดึกฉิมอย่างเดียวเลย เพราะปืนหยังก็ซ้ำต้องเอาปืนเคาะอย่างเดียวอ่ะเข้าใจปะ
เออมันสิต้นเกมอะมันสิหยิบอยู่แต่ว่ามันสิหยิบไปทิ่ม คันถือปืนกูสิแล่นหนีมันนี่ <laughs> คันมีปืนอะ
มีคนลงด้วยหรือเปล่าเว้ยมันลงข้างหลังเขาวะ
ชาเลนสมจริง
ฝั่งนู่นฝั่งนู่น
นี่ละ
ไปแล้วครับ
ไล่ขามัน
ไปแล้วครับพ่อปืนมาเนาะ อู้อยู่วอเดี๋ยวไฟฟ้ามาหลายหลังเลยนี่ ว่ามีอย่างเลยเนี่ยดูดิถือแต่กระทะเนี่ย
รอดบ่เนาะชาเลนเฮา
<laughs> กูถือแต่กระทะเล่นอยู่นี่แคท
ปวด ปวดยืมพีกับมันเอ็มโฟทีมแล้ว เล่นตัวเปล่า
โอ้โห M4 มาอะไรตอนนี้ ตอนมีไม่อยากจะหาเลยตอนหาไม่อยากจะมี
ขาได้ระเบิดได้ปะ
จัด VSS ถือว่าเป็นปืนรั่ววะเพราะว่ามันเป็นปืนสไนกันเด้เป็นสไนแบบอันเนี้ย
บ่รู้ว่ะวีเอ็ดกับ วีเอ็ดก็รัวอยู่นะวีเอ็ดก็รัวนะ
โอเคสั่น VSS บ่เอา มันทัวมันยังรั่วอยู่
ได้แล้วนะครับนั้น
อ้าวกูยังไม่ได้อะไรเลยกูวิ่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย พากูไปหาดิ ปืน เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยได้ MK12 ด้วยแก๊สมาเบิ่ง
ได้ปืนยัง
มาดูดิ
เดี๋ยววะ
นี่เห็นปะ
โอ้ยเบรกเอ้ยกูก็อยากได้เด้
มึงแลกกูบ่มึงเอา SKS ไหมกูมา
ได้
ทีมา
มากูเอา MK เอง
เดี๋ยวกูเลยดิ
ไปมึงเอา MK ไปเลย
มาเอาศูนย์มาเอาศูนย์มาเอากระสุนมาเอากระสุนแก๊สมาเอากระสุน
เอากระสุนมาเอากระสุนมาเอากระสุนมากู
มาเอากระสุนก่อนมาเอากระสุนก่อน
มี70 นัดเอาไป
ไอ้พี่มีเยอะออกไปเลยไป ล่ากัน
นี่ไปเอาไป มาเลยครับน้องๆ มาความบวกแล้ว
มันขึ้นมา
โอ้เหลือ 18คนอีกโอ้โหแม่งช่วยสิหาปืนได้
ไป โอ้ยชนอะไรนี่
มึงสิไปตัดจังไงวะแม่งเหลือ18โอ้ยเสีย
เฮ้ย ชนอะไรดิ เฮ้ยชนจะ หลบไม่ทัน
โอ้โหกูจะไต่แม่งนี่ก่อนละตอนนี้ เฮ้ยในบ้านมันมี
เฮ้ยเอามัน
บ้านนี้ในบ้านนี้
เก็ต ใจเย็นเดี๋ยวเอาพร้อมกัน ไป
บอทโอ้โหเหี้ยเอ้ย
อ้าว ไอ้เฉียบบอด ไอ้เสียงปืนแก๊สอยู่นี่มีไอ้มิเนี่ย เอาไป
เดี๋ยวเอง โอ้โห
เฮ้ยเอาวะ
ไงล่ะ ได้ดิ
กูยังไม่ได้ยิงคนเลยเฮ้ยคน
เย้ ไหน
เฮ้ยนี่น่าจะบอทวะ เฮ้ยมาอีกแล้ว อันนี้กับบอทวะ เฮ้ยแกคนเห็นบ้านนะมันแรกแล้วมันแรกของยิงแล้วเอายิง ไอ้สวย
น็อกโอ้โห เอ้ย
เพื่อนมันยังอยู่มันยังนอกอยู่เพื่อนอายุแถวนี้แหละ
ซ่อมไปเลย
กูไปได้ เอ้ยแกข้างหน้ากู
เออโอเคกำลังไป หาได้มากดิ
นี่นะข้างหน้ากูเนี่ยต้นไม้ข้างหน้ากูเนี่ยกูดึกระเบิดอยู่แป๊บนึง อุ้ยระเบิดว่ะ มันเจ็บหนักมากมันเจ็บหนักมาก นี่ไง ฮ่าฮ่า ไงเล่า
เฮ้ยเหลือสอง
แล้วต้องกินไก่แล้ว
เฮ้ยขึ้นมาได้
เอ้ยแกข้างหน้ากูข้างหน้ากู น็อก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 
เฮ้ยไหนวะ
ตัวนึงน็อก เฮ้ยมานี่ นี
โอ้โห
่ไงแกกินไก่ไปแล้วเว้ย ไงล่ะนี่ไง
บ่รู้วะ
MVP ด้วยเอ้ย
ไอ้มึงได้ไงเนี่ย what the fuck เดี๋ยวได้ไงนี่
<laughs>
ได้ไงนี่เฮ้ยมึงเบิ่งโอ้โหมึงเบิ่งดิเหี้ยโอ้
กูไม่รู้ <laughs> มึงฆ่าไปเยอะที่แน่มึงฆ่าไปเยอะกว่ากูอะแต่กูไม่รู้มันขึ้นยังไง
จบละ
ลงนี่วะตัวกูมากอะลงบ่
อิหยัง
นี่แม่ลงตัวนี้แม่ตัวกูมากอะ
กูอยากไปบ่อน้ำพุแม่บ่อน้ำพุแม่งมือปืนคอบักหลาย
บอลพูหลายจังโคตรเกลือเลยกูอยากบอกอยู่
บ่รู้คือกันวะ <coughs> ลงไปแตกเป็นไปได้นะ
มีคนลงด้วยไหมเอ้ยสองตัวว่ะ
เฮ้ยมีคนลง
ชิบหายแล้วแก๊สหาปืนด่วน มีปืนไหม
หาปืนหาปืนหาปืน
ปืนอยู่ไหนปืน เอ้ยบักแก๊ส บักแก๊สมึงเอาปืนยิงงั้นใช่ยัง มึงเอาปืนคอยิงแก๊สกูบอกว่าเอาปืนคอยิงมันบักแกมึงเอ้ย
กูบ่มีทางเลือก
ไอสัตว์เอ้ย เอาปืนคอยิง
ยิงแล้วนี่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 บ่ชุบบ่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 ซ้ำบ่ซ้ำบ่ซ้ำ
มึงบ่ซ้ำบ่เดี๋ยวกูซ้ำเองอยู่ใส่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงบ่
อยู่ใส่เอ้ยเจอละมานี่มา
ยิงป้องกันตัวเอง
หมัดต่อยเลยมา
เฮ้ยได้แล้ว
กูซ้ำเองเอ้ยเจ๊เอ้ยเพื่อนยิงมา เอ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้ยเพื่อนยิงเพื่อนยิงเอ้ยแก๊สแก๊สแก๊ส แก๊สเจอกูแน่เลยเจอกูแน่สวยนั่นละ หาปืนกูหาปืนกูด่วนเร็วเร็วเร็ว
ตัวนี้ใช่ปะ
โอ้ปืนไม่มีกูเปลี่ยน challenge เอาลูกซองยิงแทนได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล อะไรนี่
เอ้ยมาชาร์จกูเอ้ยเบิร์ดเบิร์ด
ใส่ใส่ใส่หาปืนกูเนี่ยเร็ว กูมีปืน ไอ้เหี้ยเป็นคนเหี้ยเลย
ปืนคอกู
กูออกมัดไปต่อยหมูหมูมันยิงกูไอ้เหี้ย มันก็น่าจะงงเนี่ยนะว่ากูเรียนอย่างเนาะ
เออมันก็จิตอาจสิงงคือกันแหละว่าเออกูเรียนน้ำเหี้ยอย่าง
มันก็น่าจะงงแหละว่ากูมีปืนไปอย่างกูค่อยไปยิงมัน หาปืนดิหาปืนดิ
ขอโทษเฮ้ยนี่มี MK ซี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอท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 
มี MK อยู่นี่มี MK อยู่นี่จันน้ำกูบอกนึง
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา ตีบอทก่อน จะปะจะไอ้ยาบอทยา เจอไฟไหมเล่า
บ่ต้องซอยดอก เอ้ยระเบิดได้เหรอ
ใช้ได้ปกติใช้ได้ปกติเอาปืนมาดิเอาปืนมาดิ
ได้เหรอ มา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 
ตายไปบอทงู มา
กูบอกว่าเอาปืนพกมา
อยู่ไหนอะ เนี่ย
เหี้ย กูบ่มีทางเลือกกูเลยยิง
งางเอ้ยกูบอกว่า <laughs> อย่าเอาปืนอย่างนั้นยิงมันขันบ่พอปืนเคาะน่ะ
ไอ้สัตว์เลย คนมันบอท
โอเคโอเคไปอยู่ อยู่ไหนอยู่วะในกดในนี่บ่ในบ้านนี่บ่
เออ อุ้ย
เอ้าบักห่ามึงเอ้ย
ว้า ว้าว
เรียบร้อยกูซ้ำ มาไหนๆก็ได้ไหนแล้วมึงตายแล้ว
แน่นะแน่นะ
มากูชาร์จเลยแล้วกันตายเป็นตายมา
เย้ ยกูเล่นโล่งๆเลยเมื่อกี้ดิ
มา โผล่มากูจะ
อุ้ยกูลืมเต้นอีกแล้ว
มาโผล่มา ตายเป็นตายวะมา เอ้ย จะ อย่า เฮ้ย M24 ว่ะเฮ้ย M24 ใช้ได้นะ M24 ใช้ได้นะ
มาดิ
สวยสวย
เฮ้ ย MK
I need a weapon.
MK 04มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวอะไร
ใช่ปะ04 ปะ
MK04
MK 12ไอ้สัตว์ 04ก็เหี้ยแล้ว
มั่วปะเนี่ย 12หรือเปล่า ไปลากคน
ล่าแล้วนี่อยู่เล่นล่าแล้ว
เอ้ยเจ๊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 เอ้ยอุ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 ้ยเกือบตายวะ เฮ้ยแกสวยนั่นละ
นอก
ยังนอกอยู่นะ เฮ้ยเพื่อนมันจะ
หา
นี่เป็นไงล่ะ
จ้า ไปต่อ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 
ฮ่าฮ่า เต้นไปหนึ่งทีครับเต้นเยอะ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 เต้นพอเราสำเนียงแหละเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอ้ฟังพุ่นก็มีฟังพุ่นก็มีพาเก็บของแก
ไปลืมเต้นลืมเต้นลืมเต้นเฮ้ยเต้นย่อเต้นย่อเอ้ย ไปหาสุเฮียนี่ เฮ้ยยังไง
ไอ้นั่นไง นี่ไง ไอ้
กูแล่นอยู่ไกลหุ่นตัวนึงกูเห็น
ไอ้ซ้ำตายละไอ้ฝั่งนู้นมาเสียงฝั่งนู้น
ดีวะ เจ้ากูเจียวหลัง
ไอ้แกเห็นมาฝั่งนู้นน่ะแก
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
สวยนั่นแหละไอ้
เฮ้ย
ตัวนี้บอทดูวะ ฮะ
ไอ้มีบอกหนึ่งนะเรียนตรงเลย
บอทหรือเปล่าวะ มันเดือดอย่างสั่นอ่ะ เอ้ยเอ้ย
ไหน
เอ้ยนี่น่าจะบอทว่ะ
ตายแล้วเหรอ
เออตายเลยแต่ว่าไม่เป็นบอทอะ
เยี่ยแม่งบอทเยอะจังวะ เจอค้นไปเลยวันนี้
เอ้ยแก เฮ้ยเชี่ยกูตกใจ
เต้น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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูบ่เห็นเออเอาเต้นใส่เอา
ดี
ไอ้เหี้ยแล้วมันบ่เห็นกูยังไงวะเอามันคือบ่ยิงกู What
เย้ ดีแล้วมาซอยกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วมันนั่งเฉยๆเลยมันนั่งซื่อๆเลย บ่ยิงกูเฉย
แล้วพวกนั้นแม่งไปใช่วะ แล้วขำทั้งไงเนี่ย
ไอ้เจ็บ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 เอ้ยเอ้ย แก๊สฟังหนียิงมา
เฮ้ยเจอแล้วเดี๋ยวกูวิ่งอ้อมให้
เอ้ยเอ้ยอย่านะโว้ยอย่านะโว้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยเจอเจอเจอ
อุ้ย เออแม่งเอ้ยงู
โอ้ยแก๊ส ตรงไหนอะ
โอ้
ตรงไหน
เดี๋ยวมาเห็นเลยนี่
บนหัวมึงเหรอ
โอ้โหงู
ตรงไหนอะอยู่กับมึงเหรอ
เออ
ไหนวะ
เพื่อนล้อมันล้อนี่นะมันอยู่นี่เลย
ตรงไหนอะ
มันอยู่นี่เลยมันนอนนี่เลยนี่
ไหน ไหนวะอุ้ย
บอกโหมันนอนอยู่นี่กูบอกเลย
แก๊ สมึงก็มาบอกกูมันนอนอยู่พี่
กูบอกว่ามันนอนอยู่นี่กูมากให้อยู่
กูไม่เห็นหมากมึง
โอ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้
้ยเหี้ยเอ้ยกูมาให้จะโดดแล้วโอ้โหไอ้สัตว์เลย
ย
โอ้มันนอนแม่งโคตรติ่มเลยสัตว์